ในช่วงที่ผ่านมานอกจากไข่ไก่จะขาดแคลนแล้วตอนนี้ปริมาณเนื้อไก่ในตลาดก็ส่งสัญญาณขาดแคลนเช่นเดียวกันราคาก็ขยับขึ้นคนขายบ่นอุบเช่นเดียวกัน
现在啊，1公斤120，原本价钱是不一定了，它跌下来，马上就会涨起来，不稳定了。
คณะกรรมการการเกษตรไต้หวันบอกว่าผลกระทบจากไข้หวัดนกทำให้จำนวนลูกไก่เนื้อลดลงจาก 5 ล้านตัวเหลือ 4.6 ล้านตัวคาดว่ามีนาคมนี้นั้นจะเกิดภาวะขาดแคลนเนื้อไก่สถิติบอกว่าในปี 2021 มีการบริโภคเนื้อไก่ 600,000 ตันเป็นการนำเข้าจากสหรัฐ 1.75 แสนตันเป็นสำคัญและสำรวจพบว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั้นชาวไต้หวันบริโภคเนื้อไก่เพิ่มขึ้นเป็นลำดับเฉลี่ยบริโภคเพิ่มขึ้นเป็นคนละ 8 กิโลกรัม
政府呢，在这一个鸡肉的生产呢，还有供应的部分呢，都有做很好的这个调节跟因应。那在国内呢，现在自己生产的这个肉鸡以及土鸡呢，供应量是相当的充足。
คณะกรรมการการเกษตรไต้หวันระบุว่าในช่วงนี้นั้นจะนำเข้าเนื้อไก่และไข่ไก่เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อสนองความต้องการของประชาชนส่วนในระยะกลางและยาวนั้นจะแนะนำให้เกษตรกรเสริมมาตรการป้องกันไข้หวัดนกลดความเสียหายของเกษตรกรขณะเดียวกันก็จะแนะนำให้ผู้บริโภคหันไปบริโภคเนื้อสัตว์ปีกและเนื้อปลาแทน H5N1 ระบาดไปทั่วโลกที่จังหวัดไพรแวงในกัมพูชาพบเด็กหญิงวัย 11 ขวบเสียชีวิตหลังติดเชื้อดังกล่าวซึ่ง WHO แสดงความกังวลในเรื่องนี้ว่าจะกลายเป็นการระบาดจากคนสู่คนสื่อรายงานว่าเด็กหญิงรายนี้นั้นถูกตรวจพบเชื้อเมื่อ 16 กุมภาพันธ์อาการรุนแรงขึ้นเป็นลำดับเมื่อไข้ขึ้นสูงถึง 39 องศาก็มีอาการไอเจ็บคอและเสียชีวิตเมื่อส่งโรงพยาบาลเป็นผู้ติดเชื้อหวัดนกรายแรกในกัมพูชาตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาและรายงานการเสียชีวิตดังกล่าวเมื่อ 23 กุมภาพันธ์โดยมีผู้สัมผัสอีก 12 รายและพบเชื้อในตัวของพ่อเด็กรายนี้แล้ว เนื่องจากในช่วงนี้หวัดนกระบาดไปทั่วโลกและที่สเปนนั้นก็พบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในฟาร์มมิงติดเชื้อหวัดนกด้วย WHO วิตกว่าอาจกลายเป็นไวรัสที่ติดต่อจากคนสู่คนได้ง่ายขึ้น สถานการณ์การขาดแคลนยาในไต้หวันขยายวงกว้างมากขึ้นแม้แต่ยารักษาโรคเรื้อรังก็ขาดแคลนด้วยต้องเบิกยาตามร้านขายยาหลายร้านกว่าจะได้ยาแม้เภสัชกรจะบอกว่ามียี่ห้ออื่นที่มีส่วนประกอบเหมือนกันแต่ชาวบ้านก็ไม่อยากได้ยอมเหนื่อยที่จะไปเบิกยาที่โรงพยาบาล เภสัชกรในร้านขายยาบอกว่านอกจากยารักษา3โรคยอดฮิตจะขาดแคลนแล้วแม้แต่ยาปฏิชีวนะและยาถ่ายยาโรคกระเพาะก็ขาดแคลนเช่นเดียวกันเนื่องจากต้นทุนเพิ่มขึ้นและประกันสุขภาพก็หั่นราคายาเหล่านี้เภสัชกรวิตกว่าผู้ผลิตยาอาจถอนตัวออกจากตลาดยาประกันสุขภาพของไต้หวัน กระทรวงสาธารณสุขไต้หวันระบุว่าผลกระทบจากโควิดและสงครามยูเครนขาดแคลนแรงงานทำให้ทั่วโลกขาดแคลนยาเพื่อแก้ปัญหายาที่ต้องการค่อนข้างสูงได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเพิ่มกำลังการผลิตส่วนในระยะกลางและยาวก็ได้วางแผนจัดซื้ออย่างเป็นระบบแล้ว ราคายาในระบบประกันสุขภาพไม่มีการปรับมาแล้ว 2 ปี และกำลังจะปรับลดลงคาดว่า 6,000 รายการนั้นจะปรับลดลง มูลค่ารวมกว่า 8,180 ล้านเหรียญไต้หวัน กรมประกันสุขภาพไต้หวันเปิดเผยว่ามียา 88 รายการไม่ได้อยู่ในรายการยาที่จะมีการปรับราคา นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มประเภทยาชนิดใหม่เข้าอยู่ในกลไกประกันสุขภาพด้วย หากผู้ประกอบการเห็นว่าราคาลดลงต่ำกว่าต้นทุนของตน ก็อาจเสนอรายงานเพื่อให้กรมประกันสุขภาพนั้นพิจารณาอีกครั้ง ฉลองครบรอบ 26 ปีศาลเจ้าฝูเต๋อที่จางฮวาเชิญ 68 คณะหุ่นกระบอกร่วมบวงสรวงเทพอย่างอลังการทุบสถิติทั้งแสงเสียงยิ่งใหญ่จริงๆ
很壮观，然后就是很有气势这样子，对，就是其他地方看不到的。
โรงแสดงนั้นยาวเหยียดถึง 600 เมตร ชาวบ้านต่างซีดปาก ร้องเสียงหลงไม่เคยเห็นยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อน แค่เดินจนสุดก็ต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าบอกว่ามีการฉลองครบรอบปีแบบนี้ทุกปี และเคยลองใช้ 66 คณะหุ่นกระบอก ร่วมบวงสรวงเทพเจ้ามาแล้ว ส่วนปีนี้มีสานุศิษย์ร่วมบริจาคจ้างมาแสดงมากขึ้น จึงอลังการยิ่งใหญ่ไม่เคยมีมาก่อน ทางศาลเจ้าย้ำว่าเทพฝูเต๋อนั้นคุ้มครองชาวบ้านที่นี่มานาน กลายเป็นความศรัทธาของชาวบ้านที่นี่นอกจากจัดการแสดงหุ่นกระบอกเพื่อบวงสรวงเทพเจ้าแล้ว ยังมีงานเลี้ยงเพื่อความสงบสุขด้วย